ฮะก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนเลยนะฮะเอ่อหมวดอะตอมนี่เรียนกับอาจารย์ปริญญาโทเหรอ
อ๋อไม่ไม่คืออย่างนี้ฮะว่าอะตอมเนี่ยเขามาปรึกษาผมเรื่องทำวิทยานิพนธ์ นะครับเรื่องอ่าเรื่องการแก้ปัญหาไอ้เรื่องโควิดในช่วงโควิดเนี่ยนโยบายการแก้ปัญหาโควิดเนี่ยนะครับในสายตามุมมองอ่าในคืออ่าในสายตามุมมองของของอ่าต่างประเทศในการแก้ปัญหาไอ้โควิดของไทยเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
คือก็เรียนหลักสูตรอ่าสถาบันการทูตและการต่างประเทศผมไม่ได้อยู่ประจำคณะนี้แต่ว่าหมายถึงว่าที่น้องเข้ามาปรึกษาเนี่ยเปิดว่าผมเคยไปเป็นอาจารย์เป็นอ่าวิทยากรรับเชิญของหน่วยงานทหารแห่งหนึ่งนะหลักสูตรเรื่องข่าวกรองทหารนี่แหละ
อืม
ก็สอนมาหลายครั้งสามสี่ครั้งก็แล้วเขาก็มาปรึกษาว่าเขาเรียนโทได้ทุนจากอ่ามรังสิตคือเป็นทุนกองความร่วมมือนะครับว่าของกองบัญชาการกอง
ครับ อืม
ของกองทัพไทยเนี่ยได้มาเรียนนะครับก็ก็เลยได้ได้ได้เห็นก็ความตั้งใจความแบบ อ่าอะไรที่อ่าความตั้งใจสูงเพราะอะไรรู้ไหมว่าภาษาน้องเขาดีมากและที่สำคัญไม่ได้จบการศึกษาในต่างประเทศนะครับนี่เป็นผลผลิตของการเรียนในประเทศไทย
อื
accent ภาษาอังกฤษดีมากนะครับได้ได้พื้นฐาน
ม เอ๊ะพูดภาษากัมพูชาได้ด้วยเหรอ
อันนี้ผมไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ภาษาอังกฤษดีแบบดีมากนะครับก็
ครับผมครับ
อ๋อครับครับครับนะฮะ
โทโทอีกเออโทอีกก็ประมาณอีกเก้าร้อยอ่ะนะครับก็คือว่าคะแนนดี คือดีดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าเวลาเราพูดภาษาไทยกันอย่างเงี้ยน้องเขาก็แปลภาษาอังกฤษให้คนให้แขกทั่วไปฟังทันทีก็แปลว่ามีมีทักษะ
อ๋อ
นะครับในการจับประเด็นในการแปลถอดรายละเอียดในข้อข้อความได้ค่อนข้างครบถ้วนครบถ้วนนะนะฮะก็ถือว่า
โอ้โหนี่มัน
อันนี้ผมชื่นชมว่าเป็นผลผลิตคือการศึกษาในประเทศเรา
นี่มันนี่มันเอไอนี่เอ ไอ แบบน่ารักเลยเวอร์ชันน่ารักอ่ะนะ
อืม
ฮะฮะอันนี้ก็คือเป็นผลผลิตคือไม่ได้จบการศึกษามหาลัยไอวีนี่หรือในอังกฤษหรือในต่างประเทศเลย นะครับก็จบเนี่ย
โอ้โห
อืม
นะฮะอันนี้อันนี้โอ้โหอันนี้
จบมนุษย์ภาษาอังกฤษ มอเกษตร
ข้อมูลน่าน่าอึ้งแหละนะฮะ
ครับ
อืมเอา
อ๋อ
ครับ
เอามา
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เอาเรื่องกัมพูชาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรื่องคุณอิงก็แล้วกันกัมพูชา
ครับ
ครับ
นี่ตกลงสบทกนี่เขาเอาไงกันเนี่ย
เอออาจารย์
เขา
ไป
ก็
ประชุม
ไป
ก็ต้อง
เขาประชุมหรือยัง
ปฏิบัติหน้าที่ยังไปปรึกษาเขาหรือยังเขาขอคำปรึกษามาหรือยัง
ก็ก็ต้องรอเขาก็ดูท่าทีเขาก็ลวดลายเยอะนะครับมาประชุมกันตีหนึ่งเห็นไหมฮะดูข่าวอะไรกันแก ก็คือเราก็อยู่อ่าให้เขาแสดงออกให้เต็มที่ครับ เราก็อยู่ในภาวะที่เขาเรียกเราอยากจะพยายามพูดคุยแบบทวิภาคีให้มากที่สุด นะครับแล้วก็หลายเรื่องหลายราวเนี่ยเราเราก็ต้องไม่ไม่คืออะไรไม่หลวมตัวเพราะว่าบางเรื่องเราไม่ใช่ไม่ไว้วางใจหรืออะไรที่ปฏิเสธหรือสามารถต่อรองได้อย่างเช่นกรณีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมขอเสนอว่ามีผู้สังเกตจำนวนเพิ่มผู้สังเกตการเนี่ยว่ายิ่งมันมากคนมากความในมุมมองของเรานะเราแค่แปดชาติอาเซียนก็พออะไรเงี้ยนะครับคือก็
อืม
ระมัดระวังนะครับเพราะว่ามากคนมากความแล้วข้อความถ้ามันไม่เป็นทางเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการ เข้าใจไม่ตรงกันไปปั่นกันได้ คือมีอะไรที่เราสามารถกำหนดเกมได้บ้างแล้วก็ควรกำหนดได้นะครับเพราะว่าในกรณีเคสอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าในเงื่อนแต้มต่อต่างๆหลังการเนี่ยข้อบรรลุข้อตกลงสิบสามข้อเนี่ยการหยุดยิงเนี่ย
โอ้
หลายคนก็บอกว่าเออเราได้พื้นที่ของเราเองที่พึงจะเป็นคืนดังนั้นเราก็ต้องยึดโยงตรงนี้คือไม่ไม่มานั่งแบบเหมือนตอนปีห้าสี่ว่าต้องห่างกันคนละกี่ร้อยเมตรต้องอะไรรัฐเวนร่วมมันจะไม่มาอารมณ์แบบนั้นอีกแล้วนะครับในเบื้องต้นก็คือพยายามจะจะกุมสภาพความได้เปรียบทางยุทธวิธีทางทหารต่อไปนะครับแล้วก็จนกว่าบรรยากาศการพูดคุยดีขึ้นเพราะสิ่งหนึ่งเราก็คาดหวังว่าเขาจะลด การปล่อย fake news หรือการ discredit นะฮะโอเคเราเจอหลักฐานอะไรใหม่เขาก็มีสิทธิ์จะแก้ตัวของเขาไปนะครับแต่ว่ามันก็เป็นหลักฐานประกอบในชั้นต่อไปก็ต้องยอมรับว่าในสิ่งหนึ่งที่อันหนึ่งเนี่ยที่กัมพูชาก็ใช้วิธีสงครามข่าวสารเนี่ยโต้ตอบเราแบบรายวันนะครับและแม้ว่าจะมั่วหรืออะไรบ้างก็ตามเราก็เห็นมาเยอะหรือเขาเราทำอะไรเขาก็จะทำอะไรที่มาหักล้างหรือมารักษากระแสของเขาไปควบคู่ไปด้วยกันแต่เราก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับเราทั้งหลายทั้งปวงเราก็ต้องรอบรรยากาศนี้คือต้องรอว่าในการพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือวันที่อะไรเดือนข้ามไปเดือนกันยายนอย่างเงี้ยนะครับคือบทบาทก็ยังยังดำรงต่อไปครับสบทกก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ยุบแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้นะครับ
อืม อ๋อตกลงไม่ยุบแน่นอนนะ
ครับ
อืมอืม
ไม่ยุบครับไม่ยุบครับยุบไม่ได้ครับยุบไม่ได้เดี๋ยวจะไม่มีการสื่อสารออกมาในทางทางตรงให้กับทางทางทางพับลิกทางสังคมนะครับ
อืม อืมอืมเพราะว่าข้อมูลข่าวสารในสงครามอ่ายุคใหม่เนี่ยนะมันนะสำคัญมากทีเดียว นะฮะ
ก็ก็มีการปรับนะอย่างการอธิบายการสื่อสารของสบทกวันวันพุธที่ผ่านมานะครับว่าอย่างกรณีที่ว่าพลเรือตรีสุรสันต์คงศิริแล้วก็ทางคุณมาตรีทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศที่แถลงคู่กัน
ครับ
ถ้าดูอย่างได้ด้วยความเป็นเปิดใจและเป็นกลางเป็นธรรมนะคือพัฒนาการคือการรูปแบบการนำเสนอคือมีไม่ใช่มานั่งยืนอ่านโดยแบบมองโฟกัสไปที่ผู้ประกาศอย่างเดียวนะครับผู้แถลงการอย่างเดียวคือจะมีภาพประกอบอย่างเช่นกรณีทุ่นระเบิดที่ทางการไทยไปค้นพบเจอในภาพ
แถลงเรื่องทุ่นระเบิดก็จะมีภาพทุ่นระเบิดประกอบอืม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ผมก็บอกว่าเออเนี่ยแหละนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการว่าหลักฐานที่เห็นวันต่อวันหรือข่าวอัปเดตเนี่ยภาพประกอบตรงนี้หลักฐานที่ท่านผู้ชมเห็นนี้พี่น้องประชาชนเห็นนี้คือมาจากอะไรจุดไหนยังไงนะครับเนี่ยก็อธิบายเนี่ยคือหลักฐานประกอบเพื่อให้เกิดความอ่าอะไรหนักแน่นในเนื้อหาแล้วก็ยกระดับของการสื่อสารให้กับประชาชนว่าเราไม่ได้แถลงแบบในรูปแบบในแบบแบบดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวประชาชนจะโฟกัสหรือสมาธิติดตามจะไม่ครบนะองค์ประกอบในการฟังทั้งหมดดังนั้นเราก็จะเห็นว่าจะมีรูปแบบของการสื่อสารให้มีน้ำหนักอย่างนี้ต่อไปนะครับอะไรที่ประชาชนเกิดความกังวลหรือสนใจวันต่อวันหรือข่าวเก่า ที่พาดพิงหรือว่าอะไรที่แบบสังคมเกิดความตระหนกเนี่ยไอ้เนี่ยสบทกก็จะเอาตรงนี้มาชี้แจงนะครับ
อืม
อืมอืมอืมนะฮะเอ๊ะตกลงคุณบุ๋มนี่ยังเป็น
ครับ
โฆษกสบทกอยู่ใช่ไหมด้านจิตอาสาเนี่ยอาจารย์
ยังยังยัง ยัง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 เป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่ครับยังยังอยู่เป็นอยู่ครับก็ครับครับยังเป็นอยู่ครับ
อืม นะเห็นประชาชนชาวบ้านเขาถามมาก็ลองถามอาจารย์นี่แหละ
แต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยแถลงนะสบทกทำไมเงียบๆไปอาจารย์
ครับ
อืมอืมก็มีทุกวันเนาะอาจารย์ใช่ไหมมีไหมทุกวันเนาะ
ก็คือ มีทุกวันมีทุกวันนะมีมีทุกวันนะสิบสองเนี่ยคืออย่างนี้คือไม่อยากให้ออกมาบ่อยแล้วจนคนประชาชนก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าคนตอนแรกก็แซวเยอะนะครับโฆษกเยอะเรื่องเดียวกันออกมาหลายคนหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็บางทีประชาชนก็ว่าน้ำหนักมันควรจะไปโฟกัสไปด้านใด นะครับก็พยายามจะออกมาทั้งทีเนี่ยก็รวบในเวทีอย่างอย่างวันพุธเนี่ยก็มีโฆษกกระทรวงอ่าอะไรโฆษกรัฐบาลคืออยู่ในเวทีเดียวกันให้มากที่สุด
อืม
มากกว่าจะแยกส่วนแยกเวลาเพราะว่าเดี๋ยวความสนใจมันจะคนก็บอกเฮ้ยนี่อะไรให้มันมาอยู่ในรวบให้เป็นเวทีเดียวกันให้มากที่สุดครับ
อ๋อครับครับนะฮะก็ก็มีมีความเป็นเอกภาพนะชัดเจนขึ้นตามลำดับนะฮะนะ
อื ม ครับ อ่ะมาว่ากันด้วยอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานเป็นไงฮะติดตามเอ่อคดีนายกอุ๊งอิ๊งแล้ววัน
ครับครับ
อ่า
นี้ก็คดีนายกทักษิณ
อ่า
เอาคดีอุ๊งอิ๊งก่อนดูทรงแล้วอาจารย์ถ้าสดับตับฟังตามข่าวเขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดการไต่สวนนะนะแต่ก็อาจารย์ดูทรงแล้วเป็นไง
ครับครับ ก็ดูสีหน้าท่านก็รู้สึกว่าก็เครียดฮะ
อ่อนอ่อนไหม
หมายความว่าคือบรรยากาศหรือใครแล้วแต่ตีความนะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ก็บอกว่าท่านดีขึ้นท่านมีความเป็นผู้นำนู่นนั่นนี่ถือว่าดีที่มาใช่ไหมครับแต่ว่าในดูบรรยากาศดูสีหน้าแล้วก็เขาก็ไม่เปิดเผยข้อมูลแต่เอางี้ฮะว่าผมได้เห็นเอกสารที่มันเป็นฉบับแปลเต็มของการบทคลิปสนทนาที่เป็นภาษากัมพูชาด้วย
อ่า
อืมอืม
นะครับ
อืมอืม
อืม
ไม่ว่าไม่ทราบคุณรัชกุลพัฒน์พงษ์เห็นหรือยัง นะครับ
เห็นแล้วฮะ
เห็นแล้วฮะเห็นแล้ว
ถ้าเอาตรงนั้นนะแล้วศาลท่านเห็นเนี่ยแล้วคุณคิดว่าจะรอดไหม นะครับคือในการเจรจาเนี่ยเทคนิคการเจรจาเราเราต้องมีการข้อร้องขอจากฝั่งเราด้วย
อืม
นึกออกไหมครับว่าประเทศไทย
อืม
นึกออกครับ
ขออะไรอะไร
ไม่มีนี่ไม่มีเลยเนาะมีขอ
อืม
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อย่างเดียวว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะต้องไปเป็นนายกกัมพูชาอยู่
ขอให้ช่วยหลาน เอ่อขอให้
อ่า
แล้ว
ช่วยหลานอันนี้คือ
ก็จะไล่ไปเป็นนายกกัมพูชา
เอ่อข้อต่อรองคือขอให้ช่วยหลานแต่ฝั่งของเขาอ่ะเออเปิดดงเปิดด่านห้ามนู่นห้ามนี่อย่างเงี้ยนะอย่างนั้นอย่างนี้คือคือรับฟังข้อเสนอใช่แต่เราก็ต้องแบบ offer ในส่วนของเราด้วยซึ่งมันไม่มีแกถ้ามีก็หลายคนโอเคแหละก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านว่าท่าน ขอให้ค่าอะไรช่วยหลานช่วยทีอย่างเงี้ยแต่ถ้าดูข้อความที่เกรียงหวดแปลนะครับคือหวดเนี่ยคือเป็นคนต่างชาติเป็นคนกัมพูชาแล้วมาล่วงรู้ความลับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับว่าในในเรื่องมาตรฐานข้าราชการการเมืองเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการเก็บความลับราชการ
อืม
นะ
อืมอืม
พูดรู้หมดการพูดถึงเรื่องประเด็นที่คนไทยไม่ได้เห็นอะไรอย่างดีเทลที่การแปลละเอียดในการ คำใช้พารุสวาทที่ไม่เหมาะสมต่อแม่ทัพภาคที่สองอย่างเงี้ยเห็นใช่ไหมครับแล้วก็เรียกคุณเซว่าคุณพ่ออย่างเงี้ยถ้าถ้าอะไรหลายอย่างเนี่ยถ้าคนไทยทั้งประเทศได้เห็นแบบอ่านอย่างเอกสารนะผมว่าโอ้โห แบบอะไรเงี้ยจะหนักกว่าคลิปอีกนะอันนี้อันนี้แล้วกันผมก็คงอธิบายได้เท่านี้นะครับให้ความร่วมมือกับศาลหน่อยแล้วกันว่าไอ้เรื่องผมไม่ได้เข้าที่ประชุมแต่ว่าเข้าได้ได้เห็นเอกสารที่ที่อ่า
อืม อืมอืม แต่แต่แต่ก็ฟังว่าศาลเขาก็พยายามซักนะว่าเกรียงฮวดเนี่ยคือใคร
ครับครับ ครับครับ
อ่า
แล้วทำไมไม่ใช้ล่ามทางการอะไรเงี้ย
ครับ คือ
อืม
นั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละครับก็คือคือก็เหนื่อยนะครับผมก็ยังงงว่าตัวเลขห้าต่อสี่เนี่ยมายังไง นะครับคือห้าสี่เนี่ยมาเพราะออกมาว่ากลัวนายกนายกจะรอดใช่ไหมอะไรเงี้ยหรือเป็นการรับการทำหน้าที่ของศาลเป็นแรงกดดันแต่ผมก็เชื่อมั่นนะศาลรัฐธรรมนูญว่าตัวเลขจะมายังไงหรือใครจะไปกล่าวหานินทาเรื่องทริปอินเดียเรื่องต่างๆผมไม่เชื่อไม่เชื่อจริงๆเพราะว่าหลายครั้งหลายคราก็เป็นบทพิสูจน์ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ครับ
นะครับ หลายคนก็ปล่อยข่าวมาดิสเครดิต
ทีนี้ทีนี้ประประเด็นที่ถูกที่ถูกมองกันนะฮะนับจากตอนนี้ไปจนกระทั่งนะฮะถึง ยี่สิบเก้า สิงหาเนี่ยนะฮะเราจะได้เห็นใบลาออกไหมมีการประเมินกันตรงนั้นอาจารย์มองยังไง
คนก็แบบว่ามองแบบว่าเอ๊ยยี่สิบหกหรือเปล่าหน้าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเพราะว่าดูดูจากว่าวัน
ครับ
หลังครม
วันที่ยี่สิบห้า
เออ
หลังครม.นะครับยังมีโอกาสหรือเปล่านะครับว่าหลังครม.โยกย้ายน่าจะล็อตยี่สิบหกเนี่ยเป็นโยกย้ายที่ใหญ่สุดมั้งของข้าราชการนะครับก็น่าหลายคนก็อาจจะเชื่อเป็นอย่างนั้น
นะฮะ อังคารที่ผ่านมากี่กี่วาระนะเจ็ดสิบกว่าวาระ
นะครับ
ถูกไหมฮะเข้าครมพี่โก้เมื่อวัน
ครับครับครับ
อืมอืมอืม
ก่อนที่เรารายงาน
ใช่คือมันผิดปกติ
อังคารหน้าเนี่ยผมว่ามโหฬารร้อยกว่าดูถ้า นะอาจารย์นะ
ใช่ใช่มันผิดปกติใช่ถ้ามันดูตัวเลขคนก็เลยกะเกณฑ์ยี่สิบหกหรือเปล่าหลังประชุมเสร็จท่านแสดงสปิริตหรือเปล่านะครับเพราะว่าคือถ้าจะอยู่ต่อยี่สิบเก้าเนี่ยมันก็วัดดวงใช่นะวัดดวงแต่ถ้าสมมติว่าไม่ผ่านผมก็มองในฐานะ
อืม
มนุษย์ประชาชนธรรมดาผู้หญิงที่มีลูกเป็นมีเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยมันจะกลายเป็นตราบาปเป็นมลทินไปตลอดอีกห้าสิบปีร้อยปีนะในแบบเรียนหรืออะไรต่างๆคือนักการเมืองผู้นำทางการเมืองถูกถอดถอนด้วยผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันยังก้มแก้มมีการต่อสู้อะไรได้บ้างในคำอธิบายแต่เขาถูกกล่าวหาเรื่องการไม่รักษาผลประโยชน์ของชาติหรือเอาตรงๆถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องไปคบคิดกับอ่าอ่าคู่ความขัดแย้งของประเทศอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหคุณผมก็รู้สึกว่ามันมันมันยิ่งปราบดาเท่าดานะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่บอกว่าเอาละถ้าคือถ้ามองในมนุษย์ปัจจุบันแล้วก็ห่วงใยว่าคนคนหนึ่ง
ครับ
คือพูดง่ายๆอ่ะหนักหนักกว่านายกนิดอีกเนอะ
จะโดนอย่างนี้ นะ นายกอุ่นนั่นเลยนายกนิดทิ้งไว้กับความเสียดายบางคนก็เสียดายท่านบางทีออกมาแบบนี้คือถ้าไปโดนอย่างอื่นที่มันหนักหนาก็ยังพอเข้าใจได้แต่โดนแล้วสัตว์ที่ว่ามันยังไม่มันยังคาใจอยู่ไหมครับแล้วก็เห็นภาพที่
นิดอะไรนะนิดนิดถุงขนมเออประมาณนั้น
ช่วงท้ายๆท่านทำงานหนัก
อืม
ครับครับครับ ใช่ครับ
แต่โอ้โหแต่อันนี้มันยิ่งยิ่งกว่าเปิดประตูเมืองอีกนะ
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า
ครับ
น่าจะไปก่อนเนาะ
น่าจะไปก่อนว่าเขาดูสถานการณ์ดูมันความไม่ผิดปกติของความเคลื่อนไหวของการที่ประชุมของครม.วันอังคาร
อืมอืม
นะครับแต่ก็ไม่เดี๋ยวถ้าท่านไม่ออกก็ไม่เป็นไรฮะก็วัดก็ดูวันที่ยี่สิบเก้าก็คงจะเป็นบรรยากาศที่ที่ผมคิดว่าวันนั้นคนก็โฟกัสทั้งประเทศ
ครับ
นะครับมันมีหลายอย่างน่า
แต่แต่ถ้ารอยี่สิบเก้านะอาจารย์แล้วถ้าเกิดออกมาในทางไม่รอดเนี่ยนะโอ้โหเพื่อไทยก็ control เกมต่อยากเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เพราะพรรคร่วมเนี่ยคงคงคงสั่นไหวหนักอ่ะ
เอาเอาคืน
อืม
คือไม่หรอกเขากดดันคืนไม่สั่นไหวหรอกครับคือกดดันแล้วว่าถ้าจะให้พวกเราสนับสนุนอาจารย์ชัยเกษมต่อคือท่านพรรคของท่านผู้นำท่านโดนกล่าวหาอย่างนี้มาจะทำยังไง
อืม
นะครับมีคือพูดง่ายๆว่าจะ reset กันเองด้วยนะครับเฮ้ยล้างไพ่กันใหม่บางทีต้องพูดคุยให้โอกาส
อืม
คนที่เป็นแคนดิเดตทุกพรรคเขามีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลนะเอาละสิเพื่อไทยถูกไหมครับ
อืม อืม
คือไม่ใช่ว่าเขาจะโหวตไม่โหวตอาจารย์ชัยเกษมเพราะมันก็ถูกตั้งแง่อยู่แล้วเรื่องทัศนคติ ต่อความคิดต่อมาตราหนึ่งหนึ่งสองของอาจารย์ชัยเกษมเองก็ดี นะครับก็แล้วประกอบว่าถ้าคุณแพทองธารโดนกล่าวหาไม่ผ่านเนี่ยก็จะเป็นข้ออ้างว่าเฮ้ยเราจะสนับสนุนได้ไงพรรคของท่านทำเรื่องอย่างนี้ออกมาเงี้ยเราไปต่อไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีข้อที่ถูกกดดันไปเยอะมากนะครับ
อืม อืม อืม
แม้แต่ขั้วฝ่ายค้านนั่นก็เหนื่อยนะ
ครับ
ไม่ง่ายนะเพราะว่าถ้าแคนดิเดต
ครับ ก็
ถ้าถ้าจะถ้าถ้าจะพลิกขั้วใช่ไหม
ฝ่ายค้านเนี่ยมันจะมีพลเอกประวิตรกับคุณอนุเออถ้าจะพลิกขั้วมีพลเอกประวิตรกับคุณอนุทินเท่านั้นเอง
ใช่ใช่แล้วก็เดียวกันก็คือพรรคส้มก็แก้พรรคก็ได้
แต่มันต้องไปง้อส้มไง
อ่า
แต่ใช่คือเขาไม่เป็นรัฐมนตรีไม่อะไรคือบอกว่าก็ต้องเป็นคอมมิตเมนต์ว่าจะอยู่เป็นกี่เดือนก็ต้องให้ชัดเจนเป็นสัญญาประชาคมไว้เราเตรียมที่ยุบสภาคืออย่างน้อยเนี่ยไม่น่าจะยุบช่วงนี้คือเขาอยากจะใช้เงินนะนะให้งบประมาณผ่าน
อืม
คือลงไปได้ได้ขับเคลื่อน อันนี้เป็นความเข้าใจร่วมกันของฝ่ายการเมือง
ก็สักสักไตรมาสแรกค่อยค่อยยุบสภาเลือกตั้งอะไรเงี้ยนะอืม
อืม อืม
คือเอาเลยสวยนะถ้าผมมองเนี่ยว่าการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกลางปีหน้าก็จะจำไม่ผิดประมาณพฤษภาคมเนี่ยถ้ามันนุ่งห่วงไล่ๆกันก็น่าจะโอเค
อืม
ใช่ไหมครับคือมันจะเป็นการโหมโรงว่าดูท่าทีทิศทางสามการเลือกตั้งใหญ่ในกทมแล้วหลังจากนั้นอีกสักเดือนเป็นการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยมันก็น่าจะโอเคนะสำหรับทุกฝ่าย นะครับ
อืม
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 นะก็ก็ต้องถือว่าน่าสนใจเมื่อวานเนี่ยผมเห็นเอ่อเล็กๆอยู่ข่าวหนึ่งเนี่ยกรณีคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรอาจารย์ได้ตามมาแกประกาศลาออกจากประธานกรรมาธิการทหารเนี่ย
อ่าอ่า
อ่า
ครับครับว่าเป็นหนึ่งในสี่สี่ใช่ไหมครับ
นะฮะแก เออแกบอกว่าเดี๋ยวจะให้บุคลากรของพรรคเนี่ยขึ้นมาทำหน้าที่แทนใช่ไหมเหมือนคล้ายๆเก้าอี้ดนตรีอ่ะแต่อีกอันหนึ่งแกบอกว่าแกเตรียมเอ่อรับแรงกระแทกจากกรณี
ครับ ครับ ครับ
สี่สิบสี่ สสเนี่ยเอออันนี้ก็น่าสนใจนะอาจารย์นะ
ก็แสดงว่าน่าจะมีสัญญาณอะไรนะครับที่คุณวิโรจน์พอรับทราบมา
เออหรือมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือเปล่า
อันนั้นอันนั้นคือล้างบางเลยนะ
เป็นไปได้ทั้งสิ้น
โอ้โห
เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับมันก็มีผลต่อต่อต่ออะไรคือฉากทัศน์ หนึ่งพรรคการเมืองของสีส้มเตรียมตัววางใครจะขึ้นมาทันไม่ทันเนี่ยคือตัวท็อปเนี่ยตัวมีชื่อต่างๆเนี่ยตัวขายนะครับก็ลำบากเลย
อืม อ่า อืม
นะครับ
โอ้โหผมดูผมดูยี่สิบห้าสสของของประชาชนที่เป็นอดีตก้าวไกลนี่ตัวท็อปทั้งนั้นนะอาจารย์นะ
แล้วในสภาพแล้ว แล้วก็เท่านั้นแหละครับแล้วทั้งนั้นเลยแล้วขณะเดียวกันเนี่ยในภาวะที่ส้มก็ไม่ได้แรงเหมือนก่อนก่อนที่จะมีการประทะไทยกัมพูชานะ
อืม
ทัศนคติของสสพรรคประชาชนหลายคนเวลาโพสต์ออกมาเนี่ยโดนโซเชียลถล่มหนัก นะครับบางทีนั่นว่าเรื่องทหารก็ดีเรื่องศาสนาก็ดีเรื่องวัดเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
คือก็ก็พีกอ่ะคนก็คาดไม่ถึงแล้วก็มันก็ไม่ไม่สู่การอ่าส่งเสริมในภาพบวกนะกลับกลายว่าเป็นการลดทอนความความแข็งแรงว่าเฮ้ยถ้าขนาดยังเป็นอย่างนี้แล้วถ้าบรรดาแกนนำคนมีชื่อเสียงไม่อยู่แล้วใครจะอุ้มพรรคนี้อยู่
อืม
กลายเป็นการนำแบบที่ที่ที่ไร้ทิศทางอย่างชัดเจนนะถ้าถ้าเป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับ
ครับนะแล้วอาจารย์ถ้าไปดูกระบวนการเนี่ยนะฮะถ้าปปจชี้เนี่ยมันต้องไปศาลถูกไหมฮะทีนี้มันจะมีช็อตเอ่อผิดถูกนั่นเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งแต่มันจะต้องมีช็อตเรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอาจารย์ตรงเนี้ย
ครับ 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 ครับ
อืมเหนื่อยเหมือนกันนะ
ก็ถ้าปฏิบัติหน้าที่ก็มีผลต่อการโหวตในกฎหมายอะไรต่างๆนะครับ
อืม
มีมี
ครับ
มีการเมืองเป็นอะไรที่ตอนนี้คือมันอ่านกันไม่ออกนะครับต้องยอมรับจริงๆอึมครึมจริงๆนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อว่าการเมืองมันจะอุดตัน นะครับคือหลังวันยี่สิบเก้าเนี่ยบ้านเมืองมันก็จะมีทิศทางที่จะอธิบายภาพได้ว่าจะไปต่อยังไง นะครับแต่จากนี้ก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยยังมองภาพไม่ออกจริง
อืม
นะครับ
อืม
แล้ววันนี้อ่ะวันนี้อ่ะ
เออวันนี้อ่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมรอด
เพราะไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ไม่ได้มีอะไรครับไม่เป็นคุณหรือเป็นคุณก็ไม่ได้มีผลอะไรว่าคดีกันยาวๆครับนะครับ
อ๋อ
อืมเพราะว่ามันมีกระบวนการศาลอุทธรณ์ศาลฎีกากันอยู่
ใช่ครับ
อืม
ใช่ฮะไม่ได้มีผลอะไรแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับวันที่ยี่สิบเก้าด้วยเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับ
อืมอืมเก้ากันยาแหละอาจารย์ เผลอๆช่วงนั้นอาจจะอยู่ระหว่างกระบวนการเลือกนายกนะ
เก้ากันยายนนี่หนักนะครับ นั่นแหละครับนั่นเป็นสิ่งที่หนักมากนะครับคนโฟกัสไปเรื่องนั้นด้วยเพราะมันเป็นเรื่องการท้าทายกระบวนการยุติธรรมต่อมศีลธรรมต่อมจริยธรรมของคนในทางสังคม นะครับว่าการเฉไฉการต่อสู้
อืม
ของกระบวนการยุติธรรมที่โอบอุ้มคุณทักษิณเนี่ย
อืมไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ย
จะเอาตัวรอด ต่อการถูกตรวจสอบได้ยังไง
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่ไอ้เงี้ยท้าทายมากกว่านะครับครับผม
แหมน่าน่ากลัวทีเดียว
หรืออาจจะเป็นอวสานคู่ก็ได้อาจจะเป็นอวสานคู่ก็ได้นะครับ
นะ เออ